เปิดกุกระเป๋ารุ่นฮิตสุดชิคที่ควรมี ขนมาทุกสไตล์ เอาใจสาวกแบรนด์เนมสุดๆ ใบแรกเหมาะสำหรับสายจุ ใครที่กำลังตามหากระเป๋า Everyday Bag ที่ใส่ของกระจุกกระจิกได้เนี่ย ต้องใบนี้เลยค่ะ น้อง Gucci Horsebit ใบนี้เป็นไซส์ medium นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขามีหลายไซส์สุดๆ เลือกได้ตามที่ชอบเลยแม่ ต่อมาสาย luxury ต้องถูกใจกับ Lady Dior ในตำนานค่ะ ใบนี้คือ rare มากๆค่ะ เพราะว่าน้องเป็น all black อะไหล่ของน้องเนี่ยจะเป็นสีดำหมดเลย สวยหรูหราแล้วก็มีความเท่มากๆด้วย เอาเป็นว่าต้องรีบมาจัดเลยค่ะ ถ้าพูดถึงรุ่นฮิตก็พลาดใบนี้ไปไม่ได้เลยค่ะ น้อง Celine Eva ในตำนาน เพราะว่าน้องลิซ่านะคะทำราคาพุ่งสุดๆ ค่ะ ใบนี้คือ fever ไม่ไหว เรื่องของความจุความทนทานเนี่ยก็คือเต็ม 10 เลย แถมใบนี้นะคะ match เข้าง่ายกับทุกสไตล์เลยค่ะ เอาใจสายแซบกันบ้างกับ Wolf YSL ใบนี้เป็นไซส์ 9 นะคะ เป็นไซส์สุดฮอตที่สาวๆ หลายๆ คนเนี่ยมีติดบ้านติดตู้กันไว้เลย ส่วนถ้าใครนะคะยังไม่มีใบไหนเนี่ยต้องรีบมาช็อปกันที่ Bagnifique.Brandname เลย เพราะราคาน้องๆ แต่ละใบเนี่ยดีมาก คุ้มค่ากับคุณภาพแน่นอนค่ะ